สาม เรื่องน่ารู้ก่อนเลือกซื้อบ้านหลังแรก สวัสดีครับ วันนี้ผมนำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆในการเลือกซื้อบ้านหลังแรกมาให้ทุกคนกันครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ความพร้อมด้านการเงิน เริ่มต้นด้วยการประเมินรายรับและรายจ่ายในแต่ละเดือนของเรา ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หนี้บัตรเครดิต หรือหนี้สินอื่นๆนะครับ และเทคนิคง่ายๆคือ การวางเงินดาวน์บ้านครับ หรือกู้ซื้อบ้านในราคาที่เราคำนวณแล้วว่าเราสามารถผ่อนต่อเดือนได้อย่างไม่กระทบกับรายจ่ายอื่นๆนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ธนาคารของภาครัฐก็มีการส่งเสริมให้คนมีบ้านด้วยอัตราดอกเบี้ยและเรทผ่อนต่อเดือนที่ต่ำครับ เพื่อให้คนไทยสามารถเป็นเจ้าของบ้านได้ง่ายขึ้นครับ ต่อไปเป็นข้อที่สอง สิ่งที่ต้องดูเลยก็คือเรื่องของทำเลที่ตั้งของบ้านครับ เราต้องดูด้วยว่าทำเลที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ชุมชนแออัด หรือว่าตั้งอยู่ในพื้นที่อุตสาหกรรมที่มีการสัญจรของรถบรรทุกอยู่ตลอดเวลาไหม เพราะว่าสิ่งนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคุณและผู้อยู่อาศัยได้ครับ และข้อต่อไปเป็นข้อที่สามครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ใกล้เคียงครับ เมื่อคุณได้ดูบ้านและเจอทำเลที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ต้องดูว่าการเดินทางเข้าออกและไปกลับจากสถานที่ต่างๆนั้นคุ้มค่าต่อการเดินทางหรือไม่ เพราะในบางทำเลก็อยู่ไกลกับสถานที่ที่เราต้องเดินทางไปเป็นประจำนะฮะ เช่นที่ทำงานโรงเรียน ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาเดินทางที่นานเพิ่มขึ้นครับ การเลือกซื้อบ้านที่ดีก็เหมือนกับการเลือกความสุขให้กับคุณและครอบครัวได้ในระยะยาวครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องพบกับปัญหาที่อาจจะตามมาภายหลังได้ครับ หากคุณไม่อยากพลาดโอกาสนี้ เรามีบริการแนะนำและให้คำปรึกษาเรื่องบ้าน อีกทั้งยังมีบ้านสวยๆ ในทำเลที่ดี ให้เลือกมากมายทั่วเชียงใหม่เลยครับ แล้วมาซื้อบ้านกับเรานะครับ